สวัสดีค่ะ ดร.รวิพรรณ สุภาวรรณ หัวหน้าภาควิชาการตลาด คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ กล่องที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะ ปกติแล้วถ้าในเชิงการตลาด เราคงจะนำกล่องเนี้ยไปใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ให้กับตัวสินค้านะคะ ในอดีตเราเคยใช้กล่องนะคะ เป็นลักษณะของการห่อหุ้มตัวสินค้านะคะ เพื่อให้สินค้าเกิดความง่ายในการที่จะหยิบนะคะ หรือแม้กระทั่งในการที่จะขนส่ง แล้วก็อาจจะมีบรรจุภัณฑ์อีกชั้นหนึ่งนะคะ ใส่เอาไว้เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการที่จะนำไปใส่ในรถบรรทุกหรือว่าบนเครื่องบินนะคะ ทีนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าสินค้าหลายอย่างนะคะ เราจะค่อนข้างเน้นในเรื่องของการทำ branding นะคะ ถามว่าแล้วตัวกล่องณปัจจุบันนี้เนี่ยหน้าที่ของมันคืออะไร ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้มันแค่ห่อหุ้มสินค้าอีกต่อไปแล้วนะคะ หน้าที่ของมันก็คือเป็นตัวที่จะบ่งบอกตัว identity ของตัวสินค้าข้างในนะคะ บางบริษัทใช้กล่องเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่จะบอกว่าสินค้าของตัวเองนะคะ มีรูปลักษณ์มีลักษณะแบบไหนนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเห็นกล่องที่มีลักษณะของการที่นำเอา วัสดุที่เหลือใช้แล้วนะคะนำกลับมาใช้ใหม่นะคะเราก็จะมองเห็นว่าองค์กรนี้เนี่ยเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม โดยการที่พยายามที่จะใช้วัสดุนะคะให้เกิดความสิ้นเปลืองน้อยที่สุดนะคะ บางบริษัทเองต้องการที่จะทำให้กล่องนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกถึงตัวแบรนด์ข้างในของสินค้านะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าสินค้าบางอย่างนะคะ เราไม่ต้องนำสินค้าออกมาโชว์เลยก็ได้ แค่ถือถุงหรือว่าถือกล่องนะคะ คนก็รู้แล้วว่าสินค้าข้างในเป็นอะไรนะคะ แล้วทำให้ตัวสินค้าเนี่ยมันมีคุณค่ามากขึ้น นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมองนะคะในฐานะนักการตลาดอาจจะต้องมองต่อไปว่า แล้วกล่องตัวนี้เนี่ยหลังจากที่นำสินค้าออกมาใช้แล้วเนี่ย มันควรจะทำประโยชน์อะไรได้อีกบ้างนะคะ บางบริษัทนะคะ ค่อนข้างให้ความสนใจกับบรรจุภัณฑ์โดยคิดต่อด้วยซ้ำว่าหลังจากที่ใช้เอาตัวสินค้าออกไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ต่อยังไง อย่างเช่น บางบริษัทเนี่ยสามารถที่จะนำกล่องมาดัดแปลงทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วเอามาตั้งโชว์เป็นสินค้าเป็น ของแต่งบ้านก็ได้ หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่จะใช้ต่อก็ได้ ดังนั้นนะคะนักการตลาดในปัจจุบันนี้นะคะ คงไม่ได้มองกล่องเป็นแค่ตัวหีบห่อหรือว่าบรรจุภัณฑ์อีกต่อไปแล้วนะคะ แต่ต้องคิดเพิ่มต่อไปด้วยว่าจะสามารถนำกล่องเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าได้ยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้ต่อหรือว่าการนำไปรีไซเคิลนะคะ เช่นเดียวกับสถาบันการศึกษาในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ที่จะ มุ่งหวังที่จะให้แต่ความรู้กับนักศึกษานะคะ แต่ยังต้องการที่จะเพิ่มในเรื่องของประสบการณ์ คุณธรรม จริยธรรม และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยน่าจะเป็น องค์ประกอบที่ดีสำหรับนักศึกษาที่จะเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ต่อไปในอนาคตค่ะ